สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นิสสันชอ Erawan นะครับผมวันนี้ก็พบกันอีกครั้งครับกับแจ็คนิสสันนะครับผมที่นิสสันชอ Erawan นะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลครับเทศกาลปีใหม่ไทยหรือที่เราเรียกว่าสงกรานต์นะครับผมมันยังไงก็ ฝากทางคุณลูกค้านะครับขับรถกลับบ้าน อย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ พยายามนะครับถ้าง่วงก็พักนะครับถ้าง่วงก็พักหาที่จอดนะครับผม ถ้าไงก็ขอฝากนะครับกับโปรโมชั่นดีๆครับที่นิสสันชอ Erawan นะครับผมกับเจ้านิสสัน Terra นะครับผม รุ่นนี้นะครับผมเป็นนิสสัน Terra นะครับตัว 2.3 เทอร์โบคู่นะครับผมเกียร์ออโต้ CVT 7 Speed นะครับ ความพิเศษของเจ้าตัวนิสสัน Terra นะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยความหรูหราความสะดวกสบายความกว้างขวางนะครับผมให้มาครบเลยครับกับเจ้านิสสัน Terra นะครับ ไม่ว่ายังมีไฟหน้าที่แบบสวยงามนะครับเป็นไฟ cross LED 4 ดวงนะครับผมพร้อมไฟตัดหมอกนะครับผมเป็นแบบ LED นะครับมาพร้อมกับ ล้อแม็กอลลอยขนาด 18 นะครับภายในกว้างขวางครับมีระบบ Entertainment ครบครันนะครับผมยิ่งสำหรับเจ้าตัวท็อปนะครับให้ เครื่องเสียงของ Bose มาเลยนะครับผม ให้ความเสียงที่ชัดแล้วก็ สบายมากฟังแล้วแบบละมุนนะครับยิ่งเป็น เพลงคลาสสิกหรืออะไรเงี้ยก็ยิ่งฟังและเพราะเพลินมากเลยนะครับก็ขอฝากกับเจ้าตัวนิสสันนะครับ Terra นะฮะ มาพร้อมกับดอกเบี้ย 1.39 นะครับผม ครบทั้งความ หรูหราความปลอดภัยนะครับผมถุงลมทั้งหมด 6 ลูกนะฮะความเซ็นเซอร์กล้องรอบคันทุกอย่างด้านหลังก็ ด้านท้ายเปิดจากการใช้ เท้าเตะได้ด้วยนะครับผม จะมี auto liftgate ให้กับทางลูกค้าระบบเตือนจุดอับสายตา blind spot เตือนรถมาจากด้านหลังเวลาที่เราถอยจอดนะครับ เตือนกล้องรอบคันเตือนออกนอกเลนทุกอย่างครบครับถ้าทางคุณลูกค้านะครับสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ 0825655694 แจ็คนิสสันนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกรถการเตรียมเอกสารนะครับผมโทรมาที่เบอร์ 0825655694 แจ็คนิสสันนะครับผมขอฝากกับเจ้าตัวนิสสัน Terra ด้วยนะครับ 2.3 เทอร์โบคู่ 190 แรงม้า หรูหราสะดวกสบายนะครับ เหมาะสำหรับ พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับไปนะครับกับรถ PPV นะฮะของทางนิสสันนะครับผม งั้นก็ขอ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับขอบคุณมากครับ